สวัสดีครับ วันนี้เดินทางกลับบ้าน ใช้เส้นทาง จันทบุรีโป่งน้ำร้อนสอยดาว เพื่อที่จะไป สระแก้วนะครับ ก็มาเจอวัดข้างทางนะครับ โอ้สวยงามนะครับ สวยงามพอสมควรนะครับ วัดข้างทางก่อนที่จะ เป็นวัดอะไรนะ ตอนนี้ดูบรรยากาศน่าจะขึ้นเขา นะครับ นี่ ก็เป็นช่วงของ การเดินทางจากโป่งน้ำร้อนมาสอยดาว